ไฟฉายคาดหัวจาก iwachi รุ่นนี้จะสว่างแค่ไหนมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวลองใช้งานไฟฉายดูนะครับกดสวิตช์เปิดขึ้นมาเลย อันนี้เป็นแสงขาวนะครับให้แสงสว่างโล่แบบนี้เลยนะ สว่างจ้าแบบนี้เลย สามารถซูมได้นะครับซูมได้ไกลขนาดนี้เลยนะครับผมเนี่ยซูมได้ไกลมากนะครับและแสงไฟก็สว่างมากด้วยนะครับผมแล้วก็ดวงใหญ่ด้วยนะครับยิ่งอยู่ใกล้ๆยิ่งมองเห็นชัดเลยนะครับมองเห็นพื้นที่ได้ชัดเจนเลยนะ ถ้าไม่มีแสงไฟนะครับจะมืดแบบนี้เลยพอมีแสงไฟปุ๊บสว่างแบบนี้เลยนะครับผมและสามารถปรับแสงได้หมดสามระดับนะครับอันนี้เป็นระดับที่หนึ่งนะกดไปอีกทีนึงแสงสว่างจะ drop ลงไปนะครับกดไปอีกทีนึงแสงสว่างก็จะ drop ลงไปอีกกดไปอีกทีนึงจะเป็นโหมดไฟกระพริบนะครับไฟฉายคาดหัวสว่างแบบนี้เป็นของ iwachi นะครับสามารถซูมออกซูมเข้าได้ตรงนี้ไปที่คาดหัวมีฟองน้ำนุ่มสบายหน้าผากแล้วเขาก็มีแถมสายรัดให้ด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่สายรัดนะเอาไปรัดไว้กับหัวไว้กับหน้าผากแบบนี้ได้เลยนะครับสามารถปรับมุมปรับองศาได้นะครับก้มเงยได้ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องตรงนี้เป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์ชาร์จแบตเตอรี่เต็มหนึ่งครั้งใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ สามสิบ ชั่วโมงเลยนะครับมีเลือกสองแสงแสงขาวแล้วก็แสงสีส้มกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยมีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ